หลังจากที่เราดู พาเพื่อนไปดูระยะผลอ่อนละต่อไปจะพาไปดูระยะองุ่นที่เป็นดอกกันนะเป็นราสเบอร์รี่นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ทุกคนไปดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูองุ่น นะครับดอกองุ่นตอนนี้จะให้มาดูพามาดูก็คือองุ่น สายพันธุ์ราสเบอร์รี่นะครับกำลังเริ่มบานเลยนะครับฟุ้งเลยนะครับ ช่อถือว่าโดยเฉลี่ยก็คืบนะแต่ถ้าเทียบกรรไกรนึกไม่ออกก็ หนึ่งกรรไกรยาวอย่างนี้เลยซึ่งตอนที่ออกดอกมาเนี่ย ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับประมาณสัก2นิ้วนิ้วก้อยผมพันท่านเนี่ย ตอนที่ออกใหม่ๆเท่านี้นะครับแต่พอขยับยืดเป็นหนึ่งรอบได้ยาวแบบนี้เลย ถือว่าดอกบานสวยแล้วก็ช่อสวยมากนะครับเดี๋ยวตอน ที่ผมทำสลายเมล็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะเป็นไงต่อนะนี่ก็อยากจะพามาดูว่า มันออกดอกดีนะลองดูสิมัน คือดอกตัว ราสเบอร์รี่สังเกตไหมครับเวลาเขาออกมาแล้วเขาจะมีดอกออกมาข้างอย่างนี้เสมอเลยนะครับ เห็นไหมช่อนี้ก็เป็นเห็นไหมครับ ช่อนี้ก็เป็นเห็นไหมเนี่ย จะเป็นอะไรเงี้ยดอกเนี้ยแต่คนเราควรจะต้องตัดออกนะไม่เก็บไว้ อย่างนี้เห็นไหมครับ ถือว่าบานสมบูรณ์เลยนะครับดีเลย มันจะเป็นอะไรเงี้ยอย่างนี้แหละแต่ผมชอบตรงที่ข้อดีของเขาคือว่า เวลาที่ดอกเขาบานตรงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะมีลักษณะคือองุ่นจะเป็นเส้นตรง ถ้า ใครที่ทำองุ่นสลายเมล็ดเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ตรงที่ว่าองุ่นเขาเนี่ยเขาอยู่ตรงๆ คือช่อระแงะตรงเนี้ยเขาไม่ได้ยาวเหมือนกับ ลักษณะแบบนี้เป็นยาวเป็นระแงะแบบนี้ เขายาวเป็นเส้นตรงดังนั้นเนี่ยองุ่นตรงเนี้ยถ้าทำเป็น สลายเมล็ดได้เนี่ยผมว่าช่อนึงอ่ะ อย่างนี้เลยนะ ประมาณอย่างนี้ได้เลยดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองทำดูก่อนว่า มันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับอันนี้สำหรับใครที่ทำองุ่นใสองุ่นสีแดงเนี่ยพันธุ์นี้ผมว่าถ้าทำสลายเมล็ด น่าจะสวยน่าดูเพราะว่าระแงะเขาไม่ได้แตกกว่าด้านข้าง อันนี้เป็นราสเบอร์รี่นะใครที่ได้ตาองุ่นไปถือว่าโชคดีนะพันธุ์นี้ผมว่าเพราะมันหอมท้ายๆเวลากินปุ๊บมันจะมีความหอมความกรอบในตัวเองอร่อยครับและที่สำคัญคือมันดกมากเนี่ยลองดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นระแงะมันจะออกมาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมดอกมันจะออกมาเป็นลักษณะตีคู่แบบนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องเลือกไว้ช่อในช่อหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นระแงะเหมือนกัน ผมตัดออกไปละ นี่ก็เป็นอีกเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยระแงะทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัดออก ในระยะที่ผมตัดออกเนี่ย อันนี้คือลักษณะของดอกที่บานแล้วสมบูรณ์มากๆนะครับ คือเขาจะบานแล้วหมวกมันจะไม่รัดลูกอันนี้ที่เราเห็นคือดอกบานสมบูรณ์จัด ถือว่าสวยนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าอีกสัก 5-7 วันน่าจะบานจบหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำการจุ่มสลายเมล็ดดูว่าเขาจะทำได้ดีประมาณไหนเนาะเดี๋ยวไปดูระยะที่ เราสลายไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็สวยอันนี้บานละอันนี้บานคือ ลักษณะคือ <coughs> ดอกองุ่นที่บานถอดหมวกไม่ถอดหมวกดูยังไง ลักษณะแบบนี้คือบานถอดหมวกแล้วนะเห็นไหมครับแบบนี้ถอดหมวกแล้วเห็นไหมนี่เป็นลูกแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือถอดหมวกอย่างเงี้ยไม่ถอดหมวก ยังมีหมวกอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือยังมีหมวกอยู่ อันนี้คือเริ่มบานเวลาองุ่นบานเนี่ยนะครับ เขาจะบานจากข้างบนลงข้างล่างเวลาองุ่นหวานก็เหมือนกันเขาจะหวานจากข้างบนลงข้างล่างดังนั้นคือ ลักษณะนี้คือการบานขององุ่นที่อยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีเลยนะดีเลย เดี๋ยวตอนที่ทำสลายไปแล้วเดี๋ยวไปดู อันนี้คือเป็นดอกองุ่นสายพันธุ์ราสเบอร์รี่นะครับ สัญญาเนาะ อันนี้เอามาให้ดูตัวอย่างนะครับ